หลังจากพรรคประชาชนมีมติสำคัญ หากมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี พรรคจะสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 อย่างไรก็ตามค่ะ การสนับสนุนครั้งนี้มีเงื่อนไขร่วมทางการเมืองชัดเจน ได้แก่ 1. ยุบสภาภายใน 4 เดือน นับจากวันที่แถลงนโยบาย 2. หากศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าต้องทำประชามติเรื่องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ รัฐบาลต้องจัดทำประชามติโดยเร็ว 3. หากศาลเห็นว่าไม่จำเป็นต้องทำประชามติ รัฐบาลต้องเร่งผลักดันให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญจากการเลือกตั้งภายในวาระสภาชุดนี้ 4. พรรคภูมิใจไทยต้องมาจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก เพื่อรับประกันการยุบสภาตามข้อตกลง และ 5. พรรคประชาชนยังคงยืนยันทำหน้าที่ฝ่ายค้าน และจะไม่มีใครจากพรรคเข้าร่วมเป็นรัฐมนตรี ข้อตกลงนี้มีลายเซ็นรับรองจากนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน และนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ลงวันที่ 3 กันยายน 2568 การเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเมืองไทย หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะสิ้นสุดลง ส่งผลให้รัฐสภาต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN